เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเจเดียค่ะ อนุบาล3/1ค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องปลูกต้นไม้กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ดินปลูก มะพร้าวสับ แล้วก็ปุ๋ยค่ะ แล้วก็กระถางค่ะ
แล้วก็ต้นอะไรคะ
แล้วก็ไม้เสียบ
ปลูกต้นอะไรคะ
แล้ว ก็ต้นพลูด่างใบยักษ์ค่ะ
โอเคเริ่มเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกทำไงคะ
ขั้นตอนแรก
ใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าวสับ
สับลงไปก้นกระถาง
ลงไปก้นกระถางค่ะ
เพื่อให้มันทำไมคะ
เพื่อให้มันอุ้มน้ำมันชื้นค่ะ
โอเค เอาใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ
เยอะมาก
พอแล้วค่ะ ต่อไปใส่ดินปลูกเลยค่ะ
แล้วต่อไปก็ใส่ดินปลูกค่ะ
ตักสิคะลูกตักใส่นี่ ตักใส่ค่ะ ใส่ดินปลูกลงไปเท่าไหร่ครึ่งกระถางไหม
ขึ้นกระถางค่ะ
ลงไปให้ถึงครึ่งกระถางเลย
อย่าให้มันปนกัน
โอเค ต่อไปใส่อะไรต่อคะ
ต่อไปก็ใส่ปุ๋ยค่ะ
เปิดฝาค่ะ ตักขึ้นมาหน่อยช้อนเดี๋ยวป้าช่วยตัก ใส่ลงไปให้ทั่วเลย แล้วก็ทำไงต่อคะ
ต่อไปก็ใส่ ดินปลูกค่ะ
ให้เกือบเต็มกระถางเลยใช่ไหม
ให้เกือบเต็มกระถางเลยค่ะ
โอเค
อย่าให้มันปนกัน
ได้แล้วยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ต่อไป
ต่อไปก็ใส่อย่างนี้เนาะ
อย่าบีบแบบนั้น โอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ทีนี้ทำไงต่อคะ
เนี่ยก็เก็บมาค่ะ
ป๊าช่วยจับค่ะ ใส่ดินก่อนเจ๊ดี
เอาใส่ดิน เอาใส่ดินนะคะ
อ่ะโอเคค่ะต่อไปทำไงต่อคะ
ต่อไปก็
มะพร้าวสับโรยหน้า
มะพร้าวสับอีกทีค่ะ
อืม
ให้ทั่วกระถางค่ะ ต่อไปก็เอาไม้เสียบเพื่อไม่ให้มันล้มค่ะ
เสียบไว้ข้างๆเลย เสียบอีกด้านนึงค่ะเสียบอีกด้านนึงค่ะ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ต้องดูแลยังไงบ้างคะ
การดูแลต้องรดน้ำ ทุกเช้าทุกวันค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะไป เขาไปเก็บก่อน
อ่ะวางไว้
ทำใบสาม